อันนี้อะไรนะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน โอ้โหควันฉุงๆเลยนี่
ฮัลโหลครับ
ต้มแซ่บ
ครับผม
นี่ต้มแซ่บดู
เท่าไหร่
กระดูกไม่อ่อนเลยนี่ ชิ้นใหญ่ๆลูกๆอย่างนี้เลย
ให้อาจารย์ลวกใช่ไหม
โอ้ เฮ้ยไลอาร์ตกับแฟนมันไม่มากินโต๊ะจีนเหรอ มันมัวแต่ย่างไอ้นี่อยู่เนื้อมันไม่ได้กิน อ๋อมีอีกโต๊ะหนึ่งโอเครอเดี๋ยวมีอีกโต๊ะหนึ่งให้มานั่งกิน เดี๋ยวพวกมาสายอีก ต้มแซ่บกระดูกอ่อน และทุกคนในที่นี้จะได้ของขวัญกลับไปหมดทุกคนไม่มีใครไม่ได้ จะมีของขวัญที่รออยู่ไม่ว่าจะเป็นล่มเป็นผ้าขนหนูเป็นผ้าห่ม ใครจับด้านไหนเอากลับไปเลยอันนี้ทุกคนจะได้เหมือนกันหมด ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดแต่รางวัลพิเศษจะได้เป็นบางคนเท่านั้น รางวัลพิเศษจะได้เป็นบางคนเฉพาะที่มีรางวัลอยู่ตรงนี้